ครับ
พี่ทำงานนอกจากถ่ายภาพถ่ายรายการไปแล้วเนี่ย
ครับ
พี่ทำงานจิตอาสา
ครับ
มันไปเริ่มยังไงครับ
คือมุมหนึ่งที่สำคัญผมรู้สึกว่าโจทย์ชีวิตหลังจากพิการปุ๊บโจทย์มันถูกเปลี่ยนตั้งแต่บอกว่าเงินไม่ใช่ตัวตั้งและแต่เน้นกับความสุขมากกว่าดังนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยคำว่าประสบความสำเร็จเราคืออะไร ผมคิดว่าทุกวันนี้โจทย์ก็คือว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมจะประสบความสำเร็จได้นั้นหนึ่งคือดูแลตัวเองให้มีความสุข
ครับ
ตัวเองมีความสุขไม่พอผมว่าครอบครัวก็คือส่วนสำคัญครอบครัวมีความสุขตัวเองมีความสุขครอบครัวมีความสุขและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้องแบ่งปันความสุขกลับไปสู่สังคมด้วยทำไงที่เราถ้าสามารถทำ3บทบาทเนี่ยควบคู่ไปได้เนี่ยผมถือว่าผมสำเร็จในตัวผมแล้วตัวเองมีสุขครอบครัวสุขแล้วก็สังคมก็มีความสุขดังนั้นโจทย์มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรายังต้องทำดังนั้นเนี่ยกับความต้องบอกด้วยว่าพื้นฐานเลยตั้งแต่ประถมผมก็ได้มีโอกาสได้ทำงานจิตอาสามาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ
ครับ
พูดง่ายว่าค่ายเด็กมหาลัยเนี่ยผมออกตั้งแต่ป.5 แล้วก็ออกทุกค่ายออกมาตลอดตั้งแต่ป.5
อืม
ป.6 ม.1 ม.2 มาทำมาตลอดจนถึงวันหนึ่งที่เราพอมีรายรับ เราก็ทำมันเองในกลุ่มเพื่อนๆจนที่เราพิการก็เพราะว่าเดินทางไปทำเรื่องจิตอาสาที่แม่ฮ่องสอน
อืม
ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็ยังบอกเฮ้ยทำไมไปทำบุญแล้วเนี่ยยังเป็นอย่างนี้ แต่ในมุมผมเองผมกลับรู้สึกว่าก็เพราะเราไปทำบุญไงเรายังเหลือเท่านี้และสิ่งที่สำคัญผมเชื่อว่าไอ้การที่เรา ไอ้เรื่องงานจิตหรือการให้เนี่ยผมเชื่อว่ามันกลับมาแน่นอน
อืม
ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ที่ผมเป็นคนที่มองบวกมองบวกผมคิดว่ามันมาจากการที่เราเป็นคนเป็นผู้ให้
ครับ ครับ
ดังนั้นไอ้การให้ไอ้การที่กลับมาเนี่ยบางครั้งมันไม่อาจจะเป็นต้องเรื่องของเป็นเงินเป็นทองอะไรแต่ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เราเคยให้เนี่ยทุกวันนี้มันกลับมาในแง่ของโอกาสแง่ของมุมคิดที่เราเป็นเราในทุกวันนี้
ครับ
ดังนั้นทุกวันนี้กับความพิการก็ยังทำอยู่
พี่มองไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นที่อยู่ในสถานะคล้ายพี่เนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าฉันควรจะต้องเป็นคนรับ
ครับ
คนอื่นควรจะต้องมาให้ฉันเพราะว่าฉันคือคนที่
ครับ
อย่างนี้แต่ในขณะที่เดียวกันคือพี่มองกลับเลยในขณะที่คนที่ มีองค์ประกอบครบเดินได้ทุกอย่างได้เขายังไม่ให้
ครับ ครับ
แต่พี่ให้ มากกว่าในขณะที่พี่ควรจะอยู่ใน
คือ
step นั้น
ถ้ามองผมมองว่าผมจริงๆผมก็ไม่ได้คิดไปทำอะไรเพื่อคนอื่นนะผมบอกว่าผมไม่ได้ไปทำเพื่อผมตอบทำตอบโจทย์ความรู้สึกตัวเองทั้งนั้นน่ะ
อืม
ผมแค่ผมมีความสุขกับการที่ผมเห็นคนอื่นได้ยิ้มได้หัวเราะกับสิ่งที่เราทำ
ครับ
คือผมทำเพื่อตัวเอง
พี่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการ
ดัง ไปช่วยคนอื่นผมใช่ครับผมไม่ได้คิดไปช่วยคนอื่นแล้วอีกอย่างที่สำคัญอย่างที่ผมบอกอะฮะว่าทุกวันนี้กับความพิการเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเคยเป็นผู้ให้มาแต่ก่อนทุกวันนี้มันกลับมาจริงๆหลายๆโอกาสนะฮะมันกลับมาจริงตอนที่เราพิการ
สูญเสีย เช่นยังไงครับ
อย่างตอนที่ผมพิการแรกๆเนี่ยนะครับตอนนั้นที่บ้านก็แย่แล้ว
อืม
ตอนนั้นผมก็ยัง ได้เจอกับช่างภาพชาวฝรั่งเศสที่พัทยาแล้วแกก็รู้ว่าผมชอบถ่ายรูปแกก็ซื้อกล้องให้ผมตัวหนึ่งตอนนั้น อันพูดแบบจับต้องได้ก็คือตอนนั้นซื้อกล้องมาตัว 48,600 บาท โอ้โหนิคอน D70 นะฮะ
ไม่ถูกนะครับ
โอ้โหสำหรับคนที่ต้นทุนชีวิตเงินหลักร้อยก็แย่อยู่แล้วกับเงิน
กล้องระดับ 40,000 นี่คือโปรเลย
ใช่ฮะโอ้โหเขาซื้อมาให้เราเราเฮ้ยเราขอบคุณมากแล้วทุกวันนี้ไอ้กล้องตัวนั้นที่เราได้รับมาไอ้โอกาสจากโอกาสตรงนั้นเราก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ย เราจะต้องเอาโอกาสที่เราได้รับเนี่ยสร้างโอกาสต่อและส่งต่อโอกาสให้กับคนอื่น ดังนั้นไอ้ภาพพวกนี้ที่เห็นเนี่ยฮะไอ้รายการโทรทัศน์ไอ้หนังเก็บยิ้มเนี่ยมาจากกล้องตัวนั้น ตอนนี้กล้องตัวนั้นพังแล้ว
อืม
นี่ผมก็ต้องบอกว่าผมก็ต้องขอบคุณบริษัทแคนนอนคือตัวนี้เลย
ครับ
อันนี้ก็คือ Canon ก็ให้ผมมาอีกตัวนี้ก็ร่วม 50,000 ก็ได้มาจาก Canon อันนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้รับมาเหมือนกัน บางครั้งเราไม่ต้องคิดว่าเราทำแล้วเราจะได้อะไร แต่ผมเชื่อว่าถ้าทำทำทำไปเถอะ แต่ท้ายสุดมันจะวิ่งกลับมาหาเราจริงๆ ครับ
เหมือนกับพี่เป็นคนที่ตั้งใจทำ
ครับ
แล้วอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้ามาเอง
ใช่ใช่ก็อย่างบอกว่าเรามีความสุขกับการได้ทำอะฮะ
นะครับ
ครับผม แล้วก็ทำทำแล้วก็มีความสุขกับมัน
ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างนี้อย่างเช่นกล้องหรืออะไรพวกนี้ครับ
ครับ จริงๆมันก็
จะท้อไหมครับ
คือจริง ๆ แล้วไม่อะฮะคืออันนี้ผมพูดในมุมที่รู้สึกมันจับต้องได้จริงๆที่มัน
อืม
แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของมุมคิดมากกว่า การที่เราเป็นคนคิดบวกหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องของการให้เนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญ
ครับ
เพราะไอ้การที่เราไปให้หรือทำงานด้านจิตอาสามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในสังคมนี้มันยังมีคนที่ลำบาก มันยังมีคนที่ทุกข์อีกเยอะมาก
ครับ
ดังนั้นในสิ่งที่เราเป็นเราก็ยังดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะ ดังนั้นเรายังทำไมยังจะกล้าทุกข์กับตัวเองอีกล่ะ
อืม
อันนี้มันก็เป็นโอกาสหรือมุมคิดที่มันได้มาจากการที่เราเป็นผู้ให้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับผม
ถ้าอยากให้สังคมมันดีขึ้นเนี่ยในมุมมองของพี่เนี่ยครับ
ครับ อืม ครับ
คนไทยจะทำให้เมืองไทยเนี่ยน่าอยู่ได้มากขึ้นยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าคนในสังคมเราเนี่ยฮะไม่ต้องทำอะไรมากนะ ผมว่าให้เห็นแก่ตัวนี่แหละ ให้เห็นแก่ตัวที่จะมีความสุขด้วยตัวเอง โดยที่ความสุขนั้นเนี่ยไม่ได้ไปเบียดบังคนอื่นมา ไม่ได้เกิดจากการเอารัดเอาเปรียบ ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้แล้วเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าความสุขมันสามารถที่จะแบ่งปันสู่คนรอบข้างได้
โดยที่ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น
ใช่ฮะ แล้วผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความสุข ผมว่าสังคมมันก็จะมีความสุขกันไปหมด
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากให้พี่ฝากข้อคิดอะไรเล็กๆน้อยๆกับคนที่อยู่ในสถานะแบบพี่หรือแม้กระทั่งคนที่พร้อมครบมากกว่าพี่เยอะแยะที่เขายังไม่ได้ทำเท่าพี่เนี่ยครับ
ครับ อืม
อยากให้พี่ฝากเลยน้อยๆให้เขาหน่อย
คือจริงกับคนพิการเองเนี่ยผมบอกเสมอเลยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยคนพิการจะชอบรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราพิการแล้วมันหมดสิ้นสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะมันแย่อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมชีวิตมันเลวร้ายอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
แต่กับมุมผมว่าเฮ้ย
ครับ
การที่คุณเป็นคนพิการเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีแต้มต่อที่ดีในสังคมแล้วนะ คุณไม่ต้องทำอะไรมากกับชีวิตเลยกับการที่คุณเป็นคนพิการ
ครับ
เพียงแค่คุณยิ้มได้กับชีวิตคุณเองเพียงแค่คุณออกมาใช้ชีวิตร่วมกับสังคมในรูปแบบเหมือนกับคนทั่วไปพอมันก็สามารถเป็นกำลังใจให้คนอื่นในสังคมได้แล้วกับคนโดยทั่วไปในสังคมเองก็อยากจะบอกว่าว่าทุกข์มันเป็นปัจจัยที่มันอยู่รอบๆตัวนะฮะมันเป็นสิ่งที่มันอยู่กับตัวเรา
ครับ
มันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
เวลามันเกิดขึ้นมันอยู่ที่คุณจะมองมันมองให้ทุกข์มันก็ทุกข์ได้มองให้สุขมันก็สุขได้ทุกข์ถ้าเอาคำพระคือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไอ้กระบวนการตอนที่มันกำลังเกิดขึ้นและตั้งอยู่ถ้าเรารู้กับมันเนี่ยแล้วไม่ต้องไปฟูมฟายไม่ต้องไปปรุงแต่งท้ายสุดมันก็จะจบไปของมันเอง
ครับ โอเคครับก็ยังไง Who are you ตอนนี้นะครับก็ได้แรงบันดาลใจเยอะมาก คือผมอยากจะแชร์ว่าสำหรับคนที่พิการแล้วเนี่ย เขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือส่วนหนึ่งของสังคมนะครับแต่สำหรับคนที่องค์ประกอบพร้อมกว่านั้นเนี่ยเขามีส่วนที่ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาควรที่จะดูพี่โสเป็นตัวอย่าง มาดูว่าเราควรจะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขนะครับแล้วก็ให้อะไรกับสังคมให้ได้มากกว่าสิ่งที่พี่โสทำนะครับยังไง Who are you ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่โสมากนะครับกับรายการขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
เคยไม่ดังหวัง เคยนั่งยอมแพ้ มีเปลี่ยนแปลพันไปทุกปี ผ่านทั้งร้อนหนาวข่าวทั้งร้ายดี ทุกคนต่างมีชีวิตของตัวเอง เคยวิ่งตามฝัน เคยว่าลมฝน ได้มนได้มองได้ร้องเพลง หมื่นพันเรื่องราวเศร้าและคลื่นเคลงทุกที่ต่างมีความงดงามอยู่ ชีวิตไม่เคยมีทางตัน มันอยู่ตรงจะเห็นเป็นมุมใด ชีวิตต้องดำเนินต่อไป สุขมันอยู่ข้างในทุกตัวคน เดินขึ้นภูเขาใช่มองแต่จุดหมายเมฆหมอกดอกไม้ก็ใกล้กัน สิ่งที่สวยงามเกิดขึ้นทุกวันสำคัญที่เราได้หันไปมองดู ชีวิตไม่เคยมีทางตัน มันอยู่ตรงจะเห็นเป็นมุมใด ชีวิตต้องดำเนินต่อ